ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะไปดู ในเรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค รู้หรือไม่ครับว่าผู้บริโภคคืออะไร และการคุ้มครองสิทธิต่างๆของผู้บริโภคมีเรื่องอะไรบ้าง เราทุกคนเป็นผู้บริโภคนะครับ เราต้องไปดูเรื่องนี้กันเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe ให้ด้วยนะครับอ่ะไปเลยครับ
การคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค โดยความหมายของคำว่าผู้บริโภคนั้น หมายถึงผู้ซื้อหรือผู้ใช้สินค้าและได้รับบริการจากผู้ประกอบธุรกิจ หรือได้รับการเสนอหรือชักชวนจากผู้ประกอบธุรกิจ เพื่อให้ซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ในปัจจุบันเนี่ยสินค้าและบริการมีให้เลือกซื้อมากมาย รวมทั้งมีวิธีการจำหน่ายในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยก็ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจว่าจะซื้อสินค้าหรือรับบริการอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้ผู้บริโภคเสียเปรียบ และไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการบริโภคสินค้าและบริการ เราจะมาดูกันในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาและคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค โดยสิทธิผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้บัญญัติในเรื่องของสิทธิผู้บริโภค ที่จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเอาไว้อยู่ ห้า ประการด้วยกัน ข้อที่หนึ่งคือสิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้ง คำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนั้น ซึ่งก็จะหมายถึงการที่เรานั้นจะได้รับรู้ในเรื่องของการโฆษณาหรือในเรื่องของการแสดงฉลากจากสินค้าตามความเป็นจริงโดยปราศจากพิษภัยแก่ผู้บริโภครวมถึงได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินค้านั้นหรือบริการนั้นอย่างถูกต้องและเพียงพอที่จะไม่ทำให้เราเนี่ยหลงผิดไปซื้อสินค้าหรือรับบริการที่ไม่เป็นธรรมได้ สอง สิทธิที่จะได้รับอิสระในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการได้แก่สิทธิที่เราจะซื้อสินค้าหรือรับบริการอะไรก็ได้โดยที่เรานั้นมีความสมัครใจและปราศจากการชักจูงที่ไม่เป็นธรรมจากผู้ประกอบการ สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการได้แก่สิทธิที่จะได้รับสินค้าหรือบริการที่ปลอดภัย มีสภาพและมีคุณภาพที่ได้มาตรฐานเหมาะสมกับการใช้งานไม่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินในกรณีที่เราใช้ตามคำแนะนำหรือระมัดระวังตามสภาพของสินค้าหรือบริการนั้นแล้ว สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาการที่เราจะได้มีสิทธิได้รับข้อสัญญาโดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการนั่นเอง ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายก็คือการที่เราจะได้รับสิทธิในการคุ้มครองและชดใช้ค่าเสียหายเมื่อมีการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคเกิดขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคเช่นพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการคุ้มครองเกี่ยวกับในเรื่องของด้านอาหารสำหรับผู้บริโภคพระราชบัญญัติยาฉบับที่ หก พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ทำหน้าที่เกี่ยวกับควบคุมในเรื่องเกี่ยวกับการผลิตยา การนำเข้ายารวมถึงความปลอดภัยกับเรื่องยาด้วย สาม พระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมราคาสินค้าและบริการเพื่อเพื่อป้องกันการกำหนดราคาหรือเงื่อนไขในการปฏิบัติทางด้านการค้าที่ไม่มีความเป็นธรรม สี่ พระราชบัญญัติเครื่องสำอางก็จะเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้เครื่องสำอางต่อไปหน่วยงานที่มีหน้าที่ในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคก็จะได้แก่ หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบก็จะมีหน้าที่หลักๆคือรับเรื่องร้องทุกข์จากผู้บริโภคที่ได้รับความเดือดร้อนหรือความเสียหายจากการกระทำของผู้ประกอบการโดยจะมีสายงานที่รับผิดชอบโดยตรงและนอกจากนี้ยังมีหน้าที่ติดตามและสอดส่องพฤติกรรมของผู้ประกอบการที่มีลักษณะละเมิดสิทธิของผู้บริโภคด้วย สอง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.มีหน้าที่ในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและคุ้มครองสุขภาพของประชาชนจากการบริโภคผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพได้แก่อาหารยาและเครื่องสำอางโดยผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะต้องมีเครื่องหมายรับรองความปลอดภัยก็คือเครื่องหมายอย.ที่เรารู้จักกันนั่นเอง สาม สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมทำหน้าที่คอยควบคุมคุณภาพและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ที่มาจากสินค้าอุตสาหกรรมและรับผิดชอบในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคโดยจะมีการออกเครื่องหมายรับรองก็คือมอกบนสินค้าประเภทต่างๆที่มาจากอุตสาหกรรมอย่างที่เราเคยเห็นกันตามเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆหรือแม้แต่ในชุดนักเรียนก็ยังมีเครื่องหมายมอกอีกด้วยต่อไปกรมการค้าภายในจะเป็นหน่วยงานที่พัฒนาและส่งเสริมระบบตลาดและการตลาดให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นและมีหน้าที่ดูแลในเรื่องของราคาสินค้าปริมาณสินค้าให้เหมาะสมกับตลาดแนวทางการป้องกันสิทธิของผู้บริโภคเราในฐานะผู้บริโภคต้องรู้จักป้องกันสิทธิของตัวเอง โดยการเตรียมตัวง่ายๆดังนี้ก็คือในเรื่องของก่อนที่เราจะซื้อสินค้าเราควรที่จะพิจารณาดูรายละเอียดของสินค้าหรือการใช้บริการต่างๆควรที่จะดูให้มันถี่ถ้วนก่อนก่อนที่เราจะซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆและเมื่อหลังจากเราซื้อสินค้าหรือบริการมาแล้วเราควรมีการเก็บหลักฐานในการซื้อขายสินค้าตัวนั้นเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานในอนาคตเพื่อยืนยันสำหรับการที่เราจะไม่โดนเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการและสามเมื่อถูกเอารัดเอาเปรียบเราควรเตรียมตัวที่จะร้องทุกข์โดยเตรียมหลักฐานต่างๆให้พร้อมเพื่อที่จะร้องทุกข์ต่อหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
อ่ะก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ